เดี๋ยวเราจะทำข้าวจี่ ข้าวจี่กับข้าวปั้น
ข้าวโป่ง
ข้าวโปก ไปเตรียมไปวัดนะคะ แล้วเราก็ต้อง มันเหลืองหมดแล้วดูเราเอิ้นแม่มาข้างนอกนะอันนี้ยังไม่เอิ่มอันนี้ยังไม่สุกนะเพิ่งเอามานะคะ อันนี้สุกแล้วเห็นไหมเหลืองมากมากเลยค่ะ
เราจะเตรียมไปอะไร
เหลือง วัดนี่
บุญอะไรคะ บุญปั้น
บุญปั้นนะคะ
ข้าวจี่
ข้าวตีด้วยเหลืองเยอะมาก
อืมมันเหลืองหรือยังเหลืองเอาเหลืองเอาเหลืองเหลืองพลิกพลิกหน่อย ข้าวโป่งมันพองหรือยังข้าวโป่ง
พลิกๆหน่อยนะคะข้าวโป่ง
อันนี้เขาเรียกว่าข้าวอะไรคะ
อืม
แผ่นแผ่นเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวอะไร
ข้าวโป่ง
อีภาษาอีสานเรียกข้าวอะไรคะ
ข้าวโป่ง
ข้าวโป่ง
คนถ้า ถ้าพูดภาษา
เนี่ยข้าวโป่ง
คนให้เราพูดว่าเก็บโกวันนะ A E I O U แล้วมันก็จะเป็นภาษานะคะภาษาอะไรก็ได้ภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษา
เอา
จีนภาษา ไทยก็ได้นะคะก็ภาษา อะไรอีกนะชิก ติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อภาษาลัดเหรอ ไม่ภาษาอะไรเหรอ ภาษาไทย
ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวโป่งค่ะ
ใช่ ถ้าใครอ่ะ
อ่าภาษาอีสานเรียกอันนี้ว่าข้าวโป่ง
ถ้าใครมีผัวกดไลค์มันด้วยนะคะ
ใครภาษาอีสานเรียกข้าวอะไรคะพูดดินี่ภาษาอีสานเรียกว่าข้าว
ข้าวป่น
ข้าวโป่งแล้วก็นี่ภาษาอีสานเรียกว่าข้าวอะไร
ข้าวจี่
แล้ววันเราก็จะ ปิ้งเพื่อไปทำบุญที่
แล้วเรา ที่วัดขนอง
นะคะ ที่วัดหลวงปู่นะคะ
ใช่
ไว้เจอกันนะคะทุกคน
เจอว่ะ
เป็นบุญปั้นข้าวจี่นะคะ ไว้เจอกันที่วัดนะคะทุกคน
ใช่ อย่าเพิ่งนะคะทุกคนเรายังไม่ไม่บาดนะคะ เราก็ต้องไป ทุกคนก็ต้องไปทำตามนะคะเพราะว่า
อืม ตอนนี้ก็เรากำลังจะเหลือมัน
ทุกคนค่ะ
เหลือง สวยแล้วนะคะ
แม่คะ ถ้า วันปีใหม่วันเอิ่มเอิ่มมันปีใหม่แล้วก็ วันไปเที่ยว <coughs> วันไปเที่ยวเมืองที่ไหนก็ได้นะเมืองซากุระที่ไกลๆแล้วก็ เมือง
ประเทศญี่ปุ่น
ภาษา ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็
เนี่ย
ภาษาไทยแล้วก็ เอ่ม ภาษาจีนภาษา ภาษา
อีสาน
ภาษาอีสานนะคะ มันเหลืองอ้วนไปแล้วดู
เหลืองแล้วไว้เอาไว้ไปวัด อันนั้น อันนั้นสุกหรือยัง
ไอ้
ให้มันกรอบๆนะคะ
นี่ยังไม่ถูกอ่ะ
ให้มันกรอบๆนะคะทุกคน
เออ ห่อนกิบ
อืม โอเค ถ้าเสร็จแล้วเราเตรียมใส่อะไรคะใส่จานหนูเอากระมังขึ้น
อ้าว
โอเคนะคะทุกคนแล้ว
บักดูดิผีบักเอ้ย
โอเคนะคะทุกคน
โอเคค่ะบ๊ายบายอ้ำยำยำยำ
เรา เราจะไปเตรียมตัวไปวัดกัน อ่ะ
อ้าว
นะคะอ่ะ
ตก
ทุกคน เจอกันที่วัดนะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันที่วัดนะคะ บ๊ายบายค่ะ น้องเมย์สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ